สวัสดีจ้า วันนี้จะพามารับชม อ่า เสื้อที่จอย อ่า ผลิตช่วยโรงเรียนหรือครูคือกรรมการหลายหลายคน อ่า ช่วยกัน ทำทุนกองกลางให้ อ่า โรงเรียนเนาะจ้ะ เพื่อช่วยให้มีต้นทุนเพื่อจะจ้างครูมาสอนเด็กน้อยนักเรียนเนาะ อันนี้คือเสื้อที่ผลิตขายเนาะจ้ะ ให้ตามเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนนี่เป็นเสื้อโรงเรียนเด้อจ้ะเนาะ คือช่วยเด็กน้อยนักเรียน จอยกับครอบครัวก็ช่วยกัน ทั้งหมดมันประมาณสี่ห้ากล่องกะลังเนาะ ก็ขายได้ไปเกือบสองกะลังแล้ว แต่จอยก็บ่ได้ขายทางเฟซทาง YouTube ดอกเด้อจ้ะ ก็ขายตามนี่ล่ะ เพราะว่าจอยบ่ได้ส่งไปไกลเนาะจ้ะ เป็นเสื้อแขนยาวกันหนาวผ้าอย่างดี พี่น้องตัวละสี่สิบบาท เอามาให้รับชมเนาะจ้ะเนาะ จอยก็ได้ได้ทำบุญ อ่า ส่วนรวมก็คือทางโรงเรียนแหน่ ทางวัดแหน่ ทางครอบครัวแหน่จ้ะ ถึงเราบ่บ่ค่อยได้เอาลง YouTube บ่ค่อยได้ทำ YouTube ก็งานหลายเนาะพี่น้องเนาะ จอยมีเวลามื้อนี้ทำความสะอาดบ้านก็พามาเบิ่งที่จอยทำอิหยังแต่ละวันเนาะ ทำตุ้มหูแหน่ ทำตุ้มหูขายแหน่ ก็เอาเงินทุนนั้นก็ไปช่วยโรงเรียนนำเนาะจ้ะ เพื่อเอาไปจ้างครูสอนเด็กน้อยนักเรียนเนาะ จอยก็ทำขายผ้าอย่างดีพี่น้องอุ่นอุ่นฝากกดติดตามให้ด้วยจ้ะจ้ะเนาะ จ้ะจอยก็บ่มีหยังจะเว้าหลาย พามารับชม เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จอยก็พามาดูอ่าเสื้อผ้าที่เราผลิตขายช่วยโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ บางทีครูก็ช่วยร่วมมือผลิตขาย คือช่วยกองทุนเด็กน้อยนักเรียนเนาะ เพื่อจะไปจ้างครูสอนอยู่อยู่ประเทศอเมริกาเนาะจ้ะ แบบเงินมันบ่พอที่จะจ้างครูมาสอนเด็กน้อยนักเรียน คือจอยกับครอบครัวก็ผลิตประมาณ ให้เขาผลิตเสื้อเอ่อของโรงเรียนน่ะ คือขายตัวละสี่สิบบาท เพื่อเอาไปช่วยเด็กน้อยนักเรียน กองทุนเนาะจ้ะ นี่ประมาณสี่กะลัง พี่น้อง ขายไปได้สองกะลัง เดี๋ยวเขาก็มาส่งให้อีกจ้ะ เพื่อเอ่อไปช่วยกองทุนเด็กน้อยนักเรียนเนาะจ้ะเนาะ อ่าก็ส่งมาเรื่อยๆทางโรงเรียนน่ะ ขายได้ก็เอาไปให้ทางโรงเรียนเนาะจ้ะ ครูกับเอ่อ คือประชุมนำกันกับครูอะเนาะ เพื่อสิช่วยกองทุนเด็กน้อยนักเรียน เพื่อจ้างครูเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ทางโรงเรียนก็แย่แล้วจ้ะ จอยกับครอบครัวก็ทำบุญทางนี้ ขายตุ้มหูหรือขายหยังได้ จอยก็เอาเงินตัวนั้นไปช่วยอุดหนุนทางโรงเรียน ช่วยซื้อของทางโรงเรียนเอามา เอามาต่อทุนให้เด็กน้อยนักเรียนต่อจ้ะ คือทำทำบุญหลายอย่างทั้งทั้งวัดทั้งบ้าน หรือทางโรงเรียนคือช่วยได้ก็จะช่วยเนาะจ้ะเนาะ จอยกับครอบครัวก็บ่ค่อยมีเวลาทำคงทำคลิป คืองานแน่นมากทั้งงานเจ้าของทั้งงานส่วนรวมเนาะจ้ะเนาะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้จอยแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า